สวัสดีค่ะอยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็มานำเสนอถุงสูญญากาศนะคะ และก็ชั้นวางสแตนเลสนะมีหลายสีแล้วก็ถุงสูญญากาศนะคะก็มีหลายสีหลายราคานะ ราคาพิเศษราคาโปรโมชั่น ถ้าใครแบบกดช้าก็อาจจะหมดนะคะ สินค้าลดราคามันก็จะแบบ หมดเร็วนะสต็อกมีน้อย ก็ลองกดเข้ามาดูในตะกร้าสินค้าที่แปะเอาไว้ข้างล่างคลิปนี้นะคะสำหรับถุงสูญญากาศนะคะดีมากเลยนะทุกคน คือ เวลาที่เราเก็บผ้าเอาไว้ในตู้นะ ถ้าเป็นผ้าสีขาวเป็นเสื้อสีขาวอะไรแบบเนี้ย ผ้ามันจะเหลืองหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเอาใส่ในถุงสูญญากาศเนี่ย คือผ้ามันนานแค่ไหนก็ไม่เหลืองเลยนะ แล้วเดี๋ยวนี้คือแบบว่ามดอะชอบมาทำรังในแบบตู้เสื้อผ้าด้วย คือแบบ ถ้าเราตั้งผ้าไว้ในตู้เสื้อผ้าชั้นล่างเนี่ยบางครั้งเนี่ยแบบมดแมลงอะไรก็มาทำรังได้นะ อันนี้คือชั้นวางคือมันแข็งแรงมาก คือก็แนะนำนะคะ ชั้นวางสแตนเลสอันนี้ไม่แพงเลยนะ เอาไว้แบบตั้งถุงสูญญากาศนี่นะ คือมันถุงสูญญากาศมันค่อนข้างจะหนักเพราะมีเสื้อผ้าปริมาณเยอะนะคะ ถ้าเอาชั้นธรรมดาอาจจะแบบ <laughs> ความหนักก็อาจจะรับน้ำหนักไม่ได้ ก็เลยแนะนำชั้นวางสแตนเลสอันนี้ด้วยนะ ประกอบง่ายมากนะ คือซื้อไปนี่คือแค่หมุนหมุนหมุนให้เข้าล็อกก็